คุยกันต่อในช่วงร้อยแปดสุขภาพกับคุณออนซินีอมรโมลีค่ะ คุณออนซินีคะผู้ประสบเหตุบางรายถึงแม้ว่าอาการจะหนัก แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็รอดชีวิตแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ
ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเนี่ยเรียกอาการแบบนี้ว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าในทางการแพทย์ค่ะเรียกผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตเป็นผู้ป่วยวิกฤตนะคะ ที่จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนที่สุดค่ะ อย่างในกรณีของอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์ชนกันบนท้องถนนนะคะ อุปสรรคเหล่านี้ค่ะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ถ้าแพทย์สามารถที่จะประเมินลักษณะการชนรวมถึงรับรู้ความรุนแรงของอาการบาดเจ็บได้ นี่จะเป็นข้อมูลสำคัญค่ะในการช่วยให้ผู้ป่วยนั้นมีชีวิตรอด หรือว่าลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นจากการพิการค่ะ อย่างลักษณะการชนจากด้านข้างตัวรถค่ะ เป็นหนึ่งในอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดบริเวณทางแยกค่ะศูนย์วิจัยสุขภาพกรุงเทพระบุว่าแรงกระแทกในลักษณะนี้ทำให้ทิศทางรถเคลื่อนออกจากจุดปะทะ ส่งผลให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารภายในรถยนต์ได้รับบาดเจ็บ ตั้งแต่ช่วงกระดูกต้นคอ ช่องอก ช่องท้อง จนถึงกระดูกเชิงกรานค่ะ และหากรถยนต์มีขนาดใหญ่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงและหยุดกระทันหัน โดยผู้โดยสารหรือว่าผู้ขับขี่ไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน ก็ยิ่งทำให้เกิดแรงกระแทกมากขึ้นโอกาสที่อวัยวะภายในช่องอกและช่องท้อง อย่างตับม้ามและปอดจะแตกหรือว่าฉีกขาดก็ย่อมมีสูงค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าความเป็นไปได้ที่ผู้ป่วยบาดเจ็บรุนแรงกลุ่มนี้จะเสียชีวิตหรือรอดชีวิต ขึ้นอยู่กับการได้รับความช่วยเหลือตั้งแต่จุดเกิดเหตุ ทั้งประเมินอาการเคลื่อนย้ายและดูแลผู้บาดเจ็บ จนกระทั่งส่งถึงศูนย์มือแพทย์หรือว่าศูนย์อุบัติเหตุรวมถึงศูนย์บริบาลผู้บาดเจ็บค่ะ
ประเด็นสำคัญคือนำส่งในสถานพยาบาลที่พร้อมให้การดูแล ซึ่งมักจะต้องเป็นศูนย์อุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ในภูมิภาคนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ของภาคเอกชน ต้อง แยกให้ได้ว่าคนไข้กลุ่มนี้เนี่ย บาดเจ็บที่ไหนเพื่อให้การดูแลที่ถูกต้องไหมเนี่ยกลุ่มที่มาถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ เรามักจะส่งตรวจนะครับ โดย ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและรวดเร็วนะครับ
อุบัติเหตุรุนแรงหลายกรณีนะคะที่ผู้ประสบเหตุค่ะมีร่องรอยการบาดเจ็บภายนอกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะทำให้ญาติหรือว่าผู้ป่วยนั้นเบาใจว่าปลอดภัยแต่ว่านั่นก็ไม่เสมอไปค่ะหากคนใกล้ชิดนั้นมองข้ามอาการบาดเจ็บที่ซ่อนอยู่ภายในนี่เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งค่ะที่ทำให้ผู้ป่วยนั้นเสี่ยงเสียชีวิตหรือว่าพิการได้เหมือนกันค่ะ ศัลยแพทย์สมองและระบบประสาทอธิบายว่าอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นจากรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ล้วนส่งผลแทรกซ้อนได้กับหลายอวัยวะค่ะที่พบและเป็นปัญหาเป็นลำดับต้นๆคือผู้ป่วยอุบัติเหตุที่ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงสมองได้รับบาดเจ็บอย่างตกจากที่สูงหกล้มและขี่จักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกกันน็อกค่ะจนส่งผลให้เกิดความผิดปกติหลายๆด้านตั้งแต่สูญเสียความทรงจำระยะสั้นจนถึงมีเลือดออกในสมองหรือภาวะสมองบวมค่ะ โดยอาการบาดเจ็บของสมองอาจเกิดขึ้นทันทีทันใดหรือเกิดขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังได้รับอุบัติเหตุ การสังเกตอาการผิดปกติและพบแพทย์โดยเร็วค่ะจึงเป็นอีกส่วนสำคัญที่ช่วยยับยั้งความสูญเสียไม่ให้เกิดขึ้นได้ค่ะ
อย่างที่บอกระดับความรู้ตัวสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าระดับความรู้ตัวเป็นปกติอย่างที่เราคุยพูดคุยกันด้วยอันนี้คือปกติ แต่ถ้าระดับความรู้ตัวลดลงนั่นหมายถึงว่าง่วงมากขึ้น ปกติก็หลับนอนหลับตาอยู่นะครับก็ก็ดูดูว่าหลับตาเรียกแล้วตื่นไหม ถ้าเรียกแล้วตื่นก็จะเป็นความรู้ตัวระดับหนึ่ง ถ้าหลับตาเรียกแล้วไม่ตื่น อันนั้นก็แปลว่าบาดเจ็บนี่ดูดูกระทบกระเทือนสมองมากขึ้นนะครับ ในรายที่รุนแรงเลย เรียกยังไงก็ไม่ตื่น ปลุกก็ไม่ตื่น อันนั้นแปลว่ารุนแรงมาก
แพทย์ย้ำนะคะว่าหากคนใกล้ชิดผู้ป่วยสังเกตพบอาการผิดปกติของสมองและกะโหลกศีรษะผู้ป่วยได้เร็วจะช่วยให้การรักษาเฝ้าระวังอาการแทรกซ้อนอย่างการติดเชื้อในระบบประสาทโพรงสมองโตหรือยับยั้งความผิดปกติของเส้นเลือดในสมองได้ทันรวมทั้งทำให้การรักษาโดยการให้ยาและกายภาพบำบัดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะช่วยให้ผู้ป่วยนั้นกลับคืนสภาพปกติได้มากที่สุดในระยะเวลาอันสั้นค่ะ อุบัติเหตุและความสูญเสียบนท้องถนนเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าทุกคนสามารถที่จะช่วยป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงนี้ได้ถ้าตั้งอยู่บนความไม่ประมาทค่ะเพื่อให้ช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้สามารถที่จะเดินทางกลับไปร่วมฉลองกับคนที่คนรักได้อย่างปลอดภัยนะคะและที่ต้องย้ำเป็นพิเศษนะคะนอกจากเรื่องของการใช้ความเร็วขณะขับขี่เนี่ยเรื่องของการใช้อุปกรณ์ป้องกันก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคาด safety belt ใส่หมวกกันน็อกหรือว่าเด็กๆเนี่ยใช้คาร์ซีทนะคะมีผลพิสูจน์แล้วในหลายกรณีนะคะที่เกิดอุบัติเหตุรุนแรงว่าอุปกรณ์ช่วยป้องกันเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะลดอาการบาดเจ็บแล้วก็การเสียชีวิตได้ค่ะ
คุณออนซินีคะถ้าเผื่อว่าเราจะเปรียบเทียบอุบัติเหตุที่เกิดจากรถยนต์ส่วนบุคคลกับรถจักรยานยนต์อะไรมีความเสียหายรุนแรงมากกว่ากันคะ
ความรุนแรงเนี่ยเป็นได้ทั้งเทียบเท่าหรือว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำนะคะทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่หลายกับหลายปัจจัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นความเร็วของรถลักษณะการชนรวมถึงการสวมอุปกรณ์ป้องกันนะคะ ในส่วนที่เป็นรถจักรยานยนต์เนี่ยสาเหตุที่ทำให้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตมากที่สุดนั่นก็คือบริเวณกะโหลกศีรษะแล้วก็กระดูกต้นคอนะคะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะลดความสูญเสียแล้วก็ป้องกันได้ถ้าเกิดสวมหมวกกันน็อกซึ่งจะสามารถลดความรุนแรงในการบาดเจ็บนี้ได้ถึงร้อยละแปดสิบห้าเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณคุณออนซินีค่ะ